เรียกได้ว่าหล่อมากๆเลยนะครับหนุ่มเกรทวรินทรพระเอกแนวหน้าช่อง 3 ที่เรียกได้ว่าหล่อมากๆเนี่ยอัพรูปลง IG ทั้งหมด 4 รูปด้วยกัน กับการแต่งตัวด้วยเสื้อยืดสีขาวใส่แว่นดำเรียกได้ว่าเท่สุดๆสำหรับโพสต์นี้ของเจ้าตัวนะครับเจ้าตัวเนี่ยได้ให้แคปชั่นเอาไว้ด้วยนะครับว่าคืองี้นะยังไงมันก็ไม่ควรเสมออ่ะฮ่าฮ่าเย็นนี้ไปดูฟุตซอลทีมชาติไทยนัดชิงดีกว่าเราเนี่ยได้ไปอ่านคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นจากเหล่าแฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตเนี่ยคือจากที่เราไปอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยก็มีชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยว่าบอลไม่ควรเสมอแต่คนน่ารักเสมอ รอติดตามดูละครอยู่นะคะ คิดถึงพี่เกตนะครับ จริงค่ะแต่เธอคือหล่อมากดุดันคมเข้มหล่อจังพี่เกตหล่อความหล่อของพี่เกตเยียวยาหัวใจค่ะนอกจากนั้นนะครับยังมีชาวเน็ตคอมเมนต์อีกจำนวนมากเลยยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีคอมเมนต์ที่เป็นอีโมจิหัวใจอีกจำนวนมากเช่นกันครับเอาเป็นว่าโพสต์นี้ของหนุ่มเกรทวรินทรเนี่ยหล่อดุดันคมเข้มเท่สุดๆเลยครับไอ้เต้า